สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เรื่องราวสุขภาพจากทางรายการกันต่อเนื่องในวันนี้นะคะ ยังคงมาพูดคุยกับคุณหมอนาวาโทนายแพทย์กฤชรัตน์วัฒนสาธิตอาภานะคะ ท่านเป็นศัลยแพทย์ลำไส้ใหญ่และทวารหนักจากโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้ากรมแพทย์ทหารเรือ กรุณามานำเสนอเรื่องราวของโรคริดสีดวงกันในวันนี้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ซึ่งที่ผ่านมาเราได้พูดคุยกันถึงอาการที่สำคัญของริดสีดวงกันไปพอสมควรเลยนะคะ
อือฮึ
ทั้งอาการที่มีเลือดออกขณะเบ่งอุจจาระออกมา หรือว่าอาการคันรอบๆทวารหนัก
ครับ
แล้วก็อาการในส่วนของการเจ็บ
อือฮึ
ทวารหนัก
ทั้งเจ็บทั้งมีก้อนได้เนาะ
ด้วยนะคะ มีก้อนต่างๆด้วยแล้วก็วันนี้ก็จะมาพูดคุยถึงแนวทางการรักษาริดสีดวงทวารกันบ้างดีกว่า
ครับ
เห็นว่ามีถ้าเราเป็นริดสีดวงแล้วจะต้องรักษายังไง เห็นว่ามีทั้งการรักษาแบบไม่ผ่าตัดแล้วก็แบบผ่าตัดด้วย
อือฮึ
เบื้องต้นเรียนถามก่อนว่า
อาใช่ครับ
หลังเป็นริดสีดวงแล้วเราต้องทำยังไงบ้าง
โอเค
ค่ะ
พอเรารู้สึกว่าเริ่มเป็นริดสีดวง หรือว่า อ่า ไปตรวจวินิจฉัยแล้วเนี่ยว่าเราเป็นริดสีดวงนะครับ
ค่ะ
ในแต่ละระยะเนี่ยคุณหมอเขาก็จะมีการรักษาที่แตกต่างกัน
ค่ะ
เนาะ แต่ว่าสิ่งที่เริ่มแรกเลยเนี่ยที่คนไข้ทำได้เองเนี่ยก็คือการปฏิบัติตัวครับ แล้วก็หลีกเลี่ยงภาวะเสี่ยง
อืม ค่ะ
ที่เราเล่าให้ฟังกันในสัปดาห์ที่แล้ว
ค่ะ
เนาะว่า อ่า มีการเพิ่มความดันในช่องท้อง มีภาวะไอจามเบ่ง นั่งส้วมนาน
อา อา
บ่อยๆ อ่า อาการเหล่านี้เนี่ยเราก็ควรจะต้องหลีกเลี่ยง
ค่ะ
นะครับ โดยการเปลี่ยนพฤติกรรมการถ่าย
ใช่
เนาะ นั่งส้วมให้ ให้ระยะเวลาสั้นลง
ค่ะ
ไม่เอามือถือเข้าไปเล่น
อา ค่ะ
นะครับ ปวดแล้วค่อยไปนั่ง
อืม
นะครับ แล้วก็ดูแลตัวเองไม่ให้ท้องผูก การดูแลตัวเองไม่ให้ท้องผูกเนี่ยก็มีหลายวิธี
อืม ค่ะ
นะครับ ทั้งเรื่องของการรับประทานอาหาร
ค่ะ
กินอาหารที่มีกากใยให้เพียงพอ
ค่ะ
ดื่มน้ำให้เพียงพอเนาะการที่บางคนอาจจะเน้นผักอย่างเดียวไม่ยอมดื่มน้ำ
ดื่มน้ำเยอะ ๆค่ะ อา
อันนี้ก็จะเป็นดาบสองคมเหมือนกัน
อา ๆ
กากใยเนี่ยที่เข้าไปพอเรากินเข้าไปแล้วเนี่ย มันจะไปทำให้ อ่า มันไปเกาะตัวกันเป็นก้อน
อ๋อ
ของอุจจาระเนาะ อ่า อุจจาระโดยปกติถ้ากินกากใยให้มากพอที่เขาสอนกันเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็คือเราตั้งใจให้อุจจาระเนี่ยมันมาเป็นก้อนนิ่มๆถ่ายง่าย
ค่ะ
แต่ถ้ามันมีกากใยโดยที่ไม่มีน้ำมาผสม
อ้อ
ตัวมันเองจะแข็ง
ยิ่งแข็ง
อาจจะยิ่งแข็งไปได้
อืม
นะครับ ดังนั้นน้ำก็เป็นส่วนสำคัญองค์ประกอบสำคัญเลยที่จะทำให้อุจจาระของเราเนี่ยมันนิ่มได้
ดื่มน้ำให้พอด้วยค่ะ อืม
โดยที่วันหนึ่งก็ควรจะดื่มให้มากกว่าสัก สอง ลิตร
ค่ะ
เนาะ ตามที่ อ่า สาธารณสุข
ค่ะ
แนะนำนะครับก็อาจจะหรือ
คอยจิบอืม
แปด แก้ว
ค่ะ
หรือ สิบสอง แก้วขึ้นไปนะครับ
อืม
ก็ควรที่จะทำให้อุจจาระเนี่ยพอมันถ่ายง่ายเนี่ยเราก็จะไม่นั่งนาน
นิ่ม ค่ะ
ไม่ถ่ายบ่อย ไม่ไปเบ่งแรง
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ภาวะอื่นๆที่เพิ่มความดันในช่องท้อง
ออกกำลังกาย อา
ภาวะอ้วนเนาะ
ค่ะ
ก็ต้องออกกำลังกายสม่ำเสมอ
อืม
หรือว่าแม้แต่การออกกำลังกายที่เป็นแอโรบิกเอง ไปวิ่งเดินพวกนี้นะครับ
อา ค่ะ
ก็ทำให้ มีการกระตุ้นลำไส้
อืม
เนาะ การที่พอเรานั่งนานๆโดยที่
ค่ะ
เอ่อ กิจวัตรประจำวันเนี่ยเราไม่ค่อยได้ขยับตัวเนี่ย
อืม
พอเราไม่ขยับลำไส้ก็ไม่ขยับ
ค่ะๆ
เนาะ พออุจจาระมันไปช้าๆอยู่ในตัวเนี่ย
อ๋อ
มันก็ถูกดูดน้ำกลับไปเรื่อยๆ
ค่ะ
สุดท้ายมันก็จะแข็งได้เหมือนกัน
อ๋อ
แล้วก็บางครั้งก็อาจจะไม่มีลมเบ่ง ไม่มีอาการปวดอุจจาระนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะพอ สองสาม วันค่อยมาถ่ายทีเนี่ย มันก็จะต้องมีอุจจาระที่เป็นหัวกระสุนแล้ว
อ๋อแข็ง
ส่วนนำเนี่ยมันก็จะแข็งมากๆนะครับ
ค่ะ
ก็ต้องเบ่งแรง
อืม
พวกนั้นครับ
แล้วก็เห็นว่าเป็นแนวทางรักษาในเบื้องต้นสำหรับผู้ที่ยังเป็นไม่มาก
อือฮึ
อาจจะใช้เป็นยาเหน็บ
อาใช่
ธรรมดาค่ะ
อะฮะ
ยากินยาทาด้วย เป็นยังไงบ้างค่ะ
โอเคหลังจากที่รู้สึกว่าเราทำกิจวัตรเปลี่ยนพฤติกรรมแล้ว
ค่ะ
ก็ยังไม่ดีขึ้น หรือว่ามันเป็นไปแล้ว แล้วมันก็อาจจะดีขึ้นได้ไม่มาก
ค่ะ
ก็ต้องมาตรวจวินิจฉัยเนาะ พอหลังจากตรวจวินิจฉัยเนี่ย ก็คุณหมอก็จะมีกรรมวิธีหลายอย่าง เบื้องต้นก็อาจจะมีเรื่องยา
อา
อ่า ยาระบายเนี่ยก็เพื่อมาช่วยในการถ่ายให้มันง่ายขึ้นนะครับ
อืม ค่ะ
ไม่มีการเบ่งหรืออะไรใน ในระยะต้นๆที่อาจจะไม่มีก้อนยื่นออกมา
อืม
จากก้นนะครับ แล้วก็มันมีทั้งยากิน ยาเหน็บ ยาทา
ค่ะ
ยาเหน็บยาทาเนี่ย โดยส่วนใหญ่ผมก็จะเลือกตามลักษณะของริดสีดวง ถ้าเป็นภายนอกเราก็ใช้ยาทาเนาะมันจะได้เอฟเฟกต์โดยตรงกับตัวภายนอกแต่ถ้าเกิดเป็นริดสีดวงภายใน
อืม ค่ะ
เราก็มักจะใช้ยาเหน็บ
อืม
อ่า แต่ก็ต้องมีข้อควรระวังอยู่อย่างหนึ่ง
ค่ะ
ตัวยาทากับยาเหน็บเนี่ย โดยส่วนใหญ่ยาที่เราใช้กันมันจะมีส่วนผสมของสเตียรอยด์
อ๋อ
ดังนั้นเนี่ยการที่จะใช้ยา ยาทาหรือยาเหน็บเนี่ย
ค่ะ
เอาจริงๆแล้วไม่ควรจะใช้เกินหนึ่งสัปดาห์
อ๋อ ไม่เกิน หนึ่งสัปดาห์
นะครับ
ค่ะ
การที่ใช้นานมากไปกว่านั้นเนี่ย บางครั้งมันอาจจะทำให้ผิวตรงบริเวณนั้นเนี่ยเริ่มบางแล้วก็เป็นแผลง่ายอักเสบง่าย
ค่ะ อืม ค่ะ
เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ก็พอถ้าอันนี้สำหรับ อ่า ระยะต้นๆ
ค่ะ
เนาะ แต่ถ้าเกิดขยับมาอีก step หนึ่งเริ่มมีก้อนแล้ว
อืม อืม
เริ่มมีหัวของตัวริดสีดวงแล้วเนี่ย
ค่ะ
ก็จะมีการรักษาอีกสองแบบที่ อ่า คุณปุ้มได้ ได้บอกไว้เมื่อกี้เนาะถ้า
ค่ะ ใช้หัตถการทั้ง
มีหัตถการที่
ค่ะ
ทำได้ตั้งแต่ห้องตรวจเลย
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ต้องไปผ่าตัด หัตถการที่ทำได้ในห้องตรวจเนี่ย โดยส่วนใหญ่ก็มีการฉีดยา
ค่ะ
เนาะ แล้วก็มีการรัดยาง ซึ่งหัตถการทั้งหมดเนี่ย เราจะทำได้เฉพาะริดสีดวงภายใน
ภายใน
เนื่องจากริดสีดวงภายในเนี่ย มันจะอยู่ในเลเวลของอวัยวะภายใน
ค่ะ
เวลาอวัยวะภายในเนี่ย มันจะไม่มีอาการเจ็บเหมือนผิวหนังเรา
อ๋อ
เนาะ ผิวหนังเราหยิกก็เจ็บ มีดบาดก็เจ็บหรือว่าเอาหนังยางไปรัดก็จะเจ็บ
ค่ะๆ ค่ะ
แต่ว่าอวัยวะภายในของเราเนี่ย มันก็จะมีไม่มี อ่าเขาเรียกว่าตัวรับความเจ็บปวด
เส้นประสาทด้วยไม่รู้สึก
เหมือนกับภายนอก
ใช่ค่ะ
เนาะมันก็จะรู้สึกแบบหน่วงๆอะไรอย่างนี้เฉยๆแต่ว่าไม่ปวดจนทนไม่ได้
อืม ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยพอริดสีดวงภายในเราก็จะมีลูกเล่นมากขึ้น
ค่ะแค่
ทั้งฉีดยาให้มันฝ่อไปหรือว่าการที่ไปรัดยางทำให้มันขาดเลือดแล้วก็ฝ่อหลุดไป
อืม อ๋อ
ได้เหมือนกัน
อืม ก็คือใช้ระยะ
เนาะ
หนึ่งสอง หรือระยะต้น ๆ
ใช่ โดยปกติก็จะใช้ที่ระยะหนึ่งสองหรือว่าบางครั้งเนี่ยการรัดยางอาจจะกระเถิบไปได้ถึงสามด้วย
เท่านั้นค่ะ ค่ะๆ
ถ้าเป็นหัวใหญ่ๆบางทีเราเราสามารถดึงออกมาแล้วสามารถลอดอุปกรณ์ของเราได้เนี่ยเราก็สามารถรวบได้ทั้งหัวได้เหมือนกัน
อืม ค่ะ
ครับ
แล้วถ้าเป็น level รุนแรงขึ้นมาถึงขั้นต้องรักษาโดยระดับผ่าตัดนั้น
อือฮึ การผ่าตัด
เป็นไงบ้างคะ?
ที่จริงการผ่าตัดก็มีให้เลือกอีกหลายวิธีนะครับ
อ๋อ ค่ะ
มันจะมีการทั้งผ่าตัดโดยตรงเลยก็คือเรา
ค่ะ
ตัดหัวมันตรงๆเลยแล้วก็เย็บแผลปิดหรือในบางตำราก็มีวิธีที่ไม่เย็บแผลปิดก็มีนะครับขึ้นอยู่กับความถนัดของอาจารย์แต่ละท่าน
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็การผ่าตัดเนี่ยมีทั้งวิธีการใช้ตัวห้ามเลือดอ่าพวกเนี้ยมันก็จะ
เลเซอร์ อืม
อ่าทำให้อาการปวดเนี่ยมันลดลง
อืม
นะครับในบางกรณีหรือแม้แต่การใช้เลเซอร์
ค่ะ ค่ะ
นะครับการใช้เลเซอร์เนี่ยเราก็จะทิ่มเข็มเข้าไปแล้วไปใช้คลื่นเอ่อเป็นแสงเลเซอร์เนี่ยเพื่อที่จะทำให้ตัวเส้นเลือดภายในตัวริดสีดวงเนี่ยมันฝ่อไป
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็เพื่อลดอาการปวดของการผ่าตัดเนาะเพราะว่าการผ่าตัดเลยเนี่ยเรามีแผลขนาดใหญ่แต่นี้เป็นแค่แผลรูเข็มเพื่อที่จะแทงเข้าไปเพื่อที่ทำให้ตัวริดสีดวงเนี่ยมันฝ่อแต่ว่าบางทีก็อาจจะมีข้อจำกัดในกลุ่มที่มีแบบริดสีดวงที่หัวใหญ่มากๆ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะบางครั้งการที่จะยิงพลังงานของเลเซอร์เข้าไปเนี่ยมันก็มีจำกัดเนาะห้ามยิงเกินเท่าไหร่อะไรเงี้ยบางทีหัวใหญ่ๆมากๆก็อาจจะจำเป็นต้องผ่าตัด
ค่ะ อืม ก็คือทางการแพทย์ ทางคุณหมอก็จะวินิจฉัยอีกครั้งหนึ่งตามความเหมาะสมด้วย แล้วถ้าผู้ป่วยที่ผ่าตัดแล้ว เขาควรจะปฏิบัติตนยังไง หรือว่าดูแลตัวเองยังไงบ้างหลังผ่าตัดด้วยค่ะ
อ่า โดยทั่วไปถ้าถ้าเราผ่าตัดแล้วถ้าเป็นเลเซอร์โดยส่วนใหญ่ก็ดูแลง่ายเพราะแผลมันน้อยถูกไหมครับ
ค่ะ อ๋อ แผลเล็กค่ะ
อาจจะมีอาการบวมได้สักประมาณช่วงสามถึงห้าวัน
ค่ะ
นะครับแต่ว่าช่วงวันสองวันแรกเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยมีอาการ
อ๋อ
นะครับแต่พอคนไข้เริ่มปวดเบาลงแล้วไปใช้ชีวิตประจำวันได้ปกติแล้ว
ค่ะ
มีการนั่งมีการเดินไปทำงานอะไรพวกเนี้ยคราวเนี้ยมันไอ้ตรงบริเวณเนี้ยมันอาจจะเริ่มบวมขึ้นมาได้เหมือนกัน
ค่ะ อ๋อ
เนาะก็ต้องระวังต้องพยายามลดกิจกิจกรรมของตัวเองหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าในกลุ่มที่ผ่าตัดแล้วมีแผลผ่าตัดจำเป็นต้องทำแผลไหม
ค่ะ
อันเนี้ยจะบอกว่าปัจจุบันความจำเป็นลดลง
ค่ะ
นะครับเราใช้แค่น้ำประปาเนี่ยแหละ
อืม
อาบน้ำทั่วไปไม่จำเป็นต้องฟอกสบู่หรือว่าใช้ยาฆ่าเชื้ออะไรที่จะไป
อ๋อ
ทำความสะอาดมันเป็นพิเศษนะครับ โดยทั่วไป
อืม
อ่า ผมก็จะแนะนำให้ล้างปกติเนี่ยแหละใช้
ล้างธรรมดา
สายชำระเนี่ย
ค่ะ
อ่า พยายามฉีด แต่ว่าอย่าพยายามฉีดอัดโดยตรงเข้าไปในแผลนะครับ
ค่ะ
ฉีดให้แบบน้ำไหลผ่าน ใช้มือเป็นตัวล้างนะครับ
ค่ะ
สุดท้ายแล้วพอล้างเสร็จให้มัน มันสะอาดแล้วเนี่ย เราก็ซับมันให้แห้งนะครับ แต่ว่าในช่วงแรก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์แรกก็จะมีเลือดซึมออกมาได้บ้าง หรือว่ามีน้ำเหลืองตรงบริเวณนั้นบ้าง
อืม ค่ะ
อ่า สิ่งที่ดีที่สุดเนี่ย ก็แนะนำให้ใช้ตัวผ้าอนามัย
อืม
เพราะว่า หนึ่ง คือมันสะอาดสองซับได้เยอะ
ซับเลือดค่ะ ค่ะ
นะครับ ก็ถ้าพอซับครั้งแรกสุดคืออาบน้ำเสร็จล้างซับให้แห้ง หรือเข้าห้องน้ำล้างซับให้แห้งเสร็จใช้ผ้าอนามัย
ค่ะ
อ่า
อืม
ตรงนี้ก็จะช่วยลดการหมักหมมหรือว่าความชื้นของตัวแผลได้อย่างดี
อืม
ครับ
แล้วต้องทานยาอะไรด้วยไหมคะปกติ?
ยานยาโดยส่วนใหญ่ก็พอมันมีแผลเวลาถ่ายเราก็จะอาจจะแหยงก้นหน่อยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะมันปวดมันอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
ก็อาจจะมีพวกยาระบายเพื่อช่วยให้ถ่ายง่ายขึ้น
อืม อืม
นะครับ แล้วก็ เอ่อ เมื่อก่อนเขาก็จะชอบแบบ อ่า นั่ง นั่งแช่ก้นเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ใส่ด่างทับทิมบ้างใส่ยาฆ่าเชื้อบ้าง
อ๋อ
ปัจจุบันก็มีข้อมูลมาแล้วว่าไอ้ตัวด่างทับทิมหรือยาฆ่าเชื้อเนี่ยอาจจะไม่ได้ช่วย
ค่ะ อ๋อ
ทำให้แผลมันดีขึ้นหรืออะไรนะครับ แต่ว่าการแช่น้ำอุ่นเนี่ย อ่า มันช่วยลดความเจ็บได้ในระดับหนึ่ง
แช่น้ำอุ่น
ในคนที่
ค่ะ
ตัวหูรูดเนี่ยมันแน่นหรือว่ามันเกร็งปวดตลอดเนี่ย
ค่ะ
การที่แช่น้ำอุ่นก็ทำให้ตัวหูรูดพวกนี้มันเริ่มคลายขึ้น แล้วก็อาจจะสบายก้นมากขึ้น
อืม
แต่ก็ไม่แนะ ไม่แนะนำให้แช่บ่อย
ค่ะ
อ่า เราก็จะแช่สักวันละครั้ง ครั้งหนึ่งก็ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีก็เพียงพอแล้วครับ
อืม อืม ค่ะ เรียกว่านี่ก็เป็นข้อมูลดีๆที่มาฝากทุกท่านกันในวันนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องราวและจะพูดคุยกันต่อในตอนต่อไปค่ะ วันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ คุณหมอนาวาโทนายแพทย์กฤชรัตน์ วัฒนสาธิตอาภานะคะ ศัลยแพทย์ลำไส้ใหญ่และทวารหนักจากโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้ากรมแพทย์ทหารเรือที่กรุณามาร่วมพูดคุยในวันนี้และพบกันใหม่ในตอนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ